สวัสดีจ้า อ่า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ อ่า โมโน orchid by เจสสิก้านะจ๊ะ วันนี้ก็ เพิ่งตื่น ตอนนี้โคราชฝนตกดีมาก นี่ขนาดว่าเดือนเมษานะ แต่ว่า ฝนตกกระหน่ำแบบ ทุกวัน แล้ววันนี้เพิ่งมีแดด ก็เลยว่า เออ จะรีบมาถ่ายคลิปดีกว่า เดี๋ยวแดดหมด เดี๋ยวฝนตกแล้วแดดหมด วันนี้เราก็จะพามาดูกล้วยไม้ชนิดหนึ่งที่แบบว่า อืม ก็แปลกๆอ่ะ มันเป็นกล้วยไม้จากเมืองนอกเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ซึ่งต้องบอกก่อนว่าดอกมันเล็ก แต่ว่ามันก็น่ารักของมันนะ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่า ไม่รู้มันจะโฟกัสดอกหรือเปล่า นี่คือตัวนี้ นี่เลย ให้ดูดอกกันไปก่อนนะ เป็นกล้วยไม้ที่มาจาก อเมริกากลาง นี่นี่คือดอกของเขา เดี๋ยวเรามาดูลำต้นกันดีกว่า แต่อยากจะบอกว่าช่อดอกเขายาวมาก ดูนะ เดี๋ยวจะถ่ายมุมกว้างให้ดู เนี่ยช่อดอก แต่ต้นอยู่เนี่ย ต้นอยู่ข้างบน ช่อดอกเขา นี่คือดอกของเขา นะจ๊ะ แล้วก็นี่ก้านดอก เนี่ย ก้านดอก นี่คือต้นเขานะจ๊ะ ข้างบนนี้ก็ยังมีอีกช่อหนึ่ง อันนี้ก็มีช่อหนึ่ง อ่ะ เรามาเข้าเรื่องเลยดีกว่า ตัวนี้อ่ามีชื่อเรียกว่า tetramicra canaliculata นะ <laughs> ถ้าจำไม่ผิดเพราะชื่อมันยาวมาก คานาคูลิคาราตา คานาคูลิคูลาตา อะไรประมาณนี้แหละ เดี๋ยวชื่อวิทยาศาสตร์จะแปะไว้ให้หน้าคลิปนะจ๊ะ เป็นกล้วยไม้ที่ อ่า ลักษณะใบก็จะเป็นแบบเนี้ย เป็นแท่งๆ หนึ่งลำจะมีประมาณสามใบ หนึ่งลำจะมีประมาณสามใบ
มึงจะลากหวายถึงบ้าน
นี่เลย นี่ก็จะเป็นดอกของเขานะ
เห็น
ไม่โฟกัสเลยค่ะ
น้ำ
นี่คือดอกของเขา ตัวนี้ก็นำเข้า มาปลูกเลี้ยงที่บ้านเราก็ น่าจะหลายปีแล้วแหละ น้องเป็นกล้วยไม้ที่เลี้ยงง่าย ไม่ชอบแฉะ ถ้าแฉะปุ๊บก็น้องก็เน่า เพราะฉะนั้นเครื่องปลูกก็เลยไม่ต้องมีอะไรเลย เราเอาต้นเขามัดติดกับขอนไว้อย่างนี้เลย น้องเป็นกล้วยไม้ที่ไม่ชอบแฉะ แล้วก็ อ่าชอบแห้งๆ ชอบแสง นะจ๊ะ ตัวนี้ก็เลยเลี้ยงบ้านเราได้แบบสบายๆ เนี่ย อันนี้ก็กำลังงาม ในต้นกำลังงาม
ใกล้เที่ยงมึงไม่ต้องมาเขียนบทว่ามึงเขียนในงานนี้หายไม่ได้
ดูดิอันนี้กำลังแทงช่อนี่กำลัง
แล้วก็ทำงานก็เสร็จก่อนค่อยเล่น
ออกดอก กำลังออกดอก แต่ว่าดอกมันเล็กแล้วมันไม่โฟกัสงงมาก นี่ อันนี้คือดอกที่มีสามช่อ สามดอก และดอกเขาก็สามารถแตกแขนงได้ด้วยนะจ๊ะอย่างนี้ นี่กำลังแตกแขนงใหม่ และก้านเขาเนี่ย มาดู ยาวเป็นเมตร ถ้าใครชอบสะสมไม้พันธุ์แท้ก็นะ น่าจัดไป แล้วก็เลี้ยงง่ายด้วย ไม่ชอบแฉะ การดูบำรุงดูแลรักษาไม่ได้ยากเลย นี่ นี่ ก็ก็ไม่ค่อยจะโฟกัสเท่าไหร่ นะ โอเค ก็ยังไงเดี๋ยวจบคลิปนี้ไปแล้วกันเนาะ แล้วก็เดี๋ยวไปรีบถ่ายตัวอื่นดีกว่าก่อนที่ว่าแดดจะหมด บ๊ายบายจ้า